รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย สามถึงห้า ปี รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
Amarin Tiwi.
เปาเปาผจญภัยในโลกนิทาน ตอนเด็กเลี้ยงแกะ ผมชื่อเปาเปา เป็นผู้ชาย อายุห้าขวบ ที่ชอบการผจญภัย โดยการผจญภัยของผมนั้น จะเข้าไปในโลกนิทาน ผ่านหนังสือนิทานที่แสนวิเศษของพี่กระต่าย ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุด ถ้าพร้อมแล้ว ไปผจญภัยกับเปาเปากันดีกว่า ทำไมคุณครูต้องคอยย้ำเตือนพวกเราเสมอ ว่าเด็กๆต้องห้ามพูดโกหกนะ แล้วการโกหกมันไม่ดียังไง อันตรายกับตัวเรามากเลยเหรอ เดี๋ยวเราลองไปถามพี่กระต่ายดีกว่า ว่ายังไงจ๊ะ น้องเปาเปา วันนี้อยากไปสนุกที่ไหนดีจ๊ะ เปาเปาอยากรู้จังเลยครับ ว่าทำไมคุณครูคอยสอนย้ำเตือนเปาเปากับเพื่อนๆอยู่เสมอ ว่าเด็กๆต้องห้ามพูดโกหกด้วยล่ะครับ การโกหกมันไม่ดียังไงหรอ พี่กระต่าย ถ้าอย่างนั้นพี่กระต่ายมีนิทานเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้เปาเปาลองเข้าไปดู แล้วเปาเปาจะเข้าใจเรื่องความน่าเชื่อถือได้เป็นอย่างดีเลย เปาเปาสนใจไหมล่ะ เรื่องนี้จ้ะ เด็กเลี้ยงแกะ ได้เลยครับ พี่กระต่าย น่าสนใจจัง เปาเปาจะได้เจอแกะด้วย ใช่แล้วจ้ะ เปาเปาจะได้พบเจอกับแกะมากมายเลย และก่อนที่เปาเปาจะเข้าไปในโลกนิทาน เปาเปาจะต้องสวมหมวกใบนี้ เพื่อที่จะเข้าไปในโลกนิทานได้จ้ะ ขอบคุณครับ เจ้าแกะ วันนี้อากาศดี ทุ่งหญ้าเขียวขจี พวกเจ้ากินให้อิ่ม แล้วรีบกลับมาหาข้านะ เดี๋ยวข้าจะรอแถวนี้แหละ อย่าไปไหนไกลล่ะ
แก แก
สวัสดีตอนเช้าครับ คุณลุงคุณป้า มาทำงานกันแต่เช้าเลยนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้อากาศสดชื่น ฝูงแกะของหนูคงกินหญ้าอย่างอร่อยและมีความสุขมากๆเลยสินะ
ใช่ครับ วันนี้อากาศดีมากๆเลย ผมก็ปล่อยให้เจ้าพวกแกะ เดินเล่นหากินหญ้าไปเรื่อยๆ ถึงเวลาก็จะต้อนกลับเข้ารั้วครับ คุณลุง
หนูก็ต้องคอยดูแลฝูงแกะดีๆล่ะ อย่าให้ห่างไกลสายตามากนัก เดี๋ยวจะมีสัตว์อื่นมาทำอันตรายเจ้าแกะได้
ใช่แล้วใช่แล้วละอย่าชะล่าใจนัก ถ้าปล่อยให้ฝูงแกะพ้นสายตาไปนานๆอาจจะมีพวกหมาป่ามาจับเจ้าแกะไปกินก็เป็นไปได้นะแต่ไม่ต้องกังวลนะถ้ามีเหตุร้ายอะไรพวกลุงและชาวบ้านก็พร้อมช่วยเหลือหนูตลอดล่ะนะ
ขอบคุณมากครับ คุณลุงคุณป้า ผมจะดูแลเจ้าแกะพวกนี้ไม่ให้คลาดสายตาเลยครับ ลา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  เรามีแกะมากมายหลายตัว จู่ๆถ้าเกิดมีเหตุร้ายขึ้นกับแกะของเรา จะมีชาวบ้านมาช่วยเหลือเราและฝูงแกะเหล่านี้ได้ทันไหมนะ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาพิสูจน์ความพร้อมกันดีกว่า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ามากินแกะของผมแล้ว <laughs> สนุกจังเลย
จริงหรือเปล่า ไปช่วยกันช่วยกันเร็ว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  เร็วไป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 
คุณลุงมาช่วยผมหน่อยครับหมาป่าวิ่งไปตรงนั้นแล้วแกะผมตกใจวิ่งเตลิดเลย
ได้เลยได้เลย แต่ป้ารออยู่ตรงนี้แหละนะเดี๋ยวลุงจะไปตามคนหนุ่มคนอื่นๆให้ไปช่วยดูเอง
ลุงก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ป้าเป็นห่วง
จ้า
ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยจ้าหมาป่ากำลังจะกินแกะของผมแล้วช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยจ้า
นี่เจ้าหนูเจ้าหนูหมาป่ามันไปทางไหนเดี๋ยวข้าจะไปไล่มันเอง
ทางนั้นครับพี่รีบวิ่งไปหน่อยนะข้ากลัวแกะของข้าจะตายหมดเสียก่อน
ไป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 ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย เร็ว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  เจ้าหนูหมาป่ากับฝูงแกะของเจ้าอยู่ตรงไหนนำทางข้าไปทีเดี๋ยวพวกข้าจะไปช่วยไล่หมาป่าให้เอง
ทางโน้นครับทางโน้นครับเดี๋ยวข้าไปด้วยแต่อาจจะวิ่งช้ากว่าพวกท่านพวกท่านวิ่งนำหน้าข้าไปเลยเดี๋ยวจะไม่ทันการเสียก่อน
โอ้ย เอ๊ะ นี่นี่ พวกเราก็มาถึงเนินเขากับฝูงแกะเหล่านี้แล้ว ข้าก็ยังไม่เห็นความผิดปกติเลยนะ เจ้าแกะเหล่านี้ก็ไม่เห็นตกใจวิ่งหนีตามเจ้าเด็กหนุ่มคนนั้นกล่าวเลย อืมเขาก็ยังไม่เห็นหมาป่าสักตัวเลยนะ มันยังไงกันแน่เนี่ย หรือว่าพวกเราจะมาผิดทางกันล่ะ หมาป่ามันคงไปอีกฝั่งหนึ่งไหมเราจะลองวิ่งไปดูเนินเขาอีกฝั่งไหมล่ะ ข้าเห็นด้วยนะ พวกเรารีบวิ่งไปเนินเขาที่อยู่อีกฝั่งกันเถอะถ้าช้ากว่านี้พวกแกะจะถูกจับกินซะหมด อ้าว พวกท่านวิ่งมาถึงก่อนพวกข้าหรือนี่ แล้วเป็นยังไงบ้าง จับเจ้าหมาป่าได้ไหม ข้าก็ยังไม่เห็นหมาป่าสักตัวเลยนะท่าน และฝูงแกะเหล่านี้มันก็กินหญ้าอย่างมีความสุข ไม่มีอะไรผิดปกติเลย พวกท่านไปเนินเขาฝั่งโน้นกันหรือยังล่ะ พวกข้าก็เพิ่งจะวิ่งมาจากเนินเขาฝั่งโน้นยังไงล่ะ เห็นฝูงแกะกินหญ้าอย่างมีความสุข ไม่เจอหมาป่าสักตัวเหมือนกัน นั่นน่ะสิ โอ้ยเหนื่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮ่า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 ข้าเป็นคนสร้างเรื่องทั้งหมดเองแหละ ไม่มีหมาป่ามาสักตัวเลย ข้าอยากจะรู้ว่าพวกท่านมีความพร้อมที่จะช่วยเหลือข้าในยามฉุกเฉินมากแค่ไหน ข้าเห็นความตั้งใจของพวกท่านก็ดีใจมาก แต่ก็อดขำไว้ไม่อยู่จริงๆ ที่เชื่อคำพูดข้ากันทุกคน โดยไม่สงสัยอะไรเลย <laughs> พวกท่านแยกย้ายกลับไปทำงานเถอะ เดี๋ยวข้าจะต้อนแกะกลับเอง
เฮ้ยไม่ แค้นนัก
นี่เจ้าแกะ พวกเจ้าไปกินหญ้ากันให้อิ่มนะ เดี๋ยวข้าจะมาหา พวกเจ้าอย่าเดินไปไหนไกลล่ะ
แกะ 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 แกะ
นี่เรานั่งเล่นใต้ต้นไม้นี้จนครบเวลา แล้วค่อยต้อนแกะกลับดีกว่า
แกะ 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 แกะ
ฮะ นั่นมันเสียงมาจากแกะของเรานี่นา พวกมันเป็นอะไรเหรอ ทำไมร้องเสียงหลงด้วยความตกใจกันนะ เราวิ่งไปดูดีกว่า ฮะช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ามากินแกะของผมแล้ว นี่นี่พี่ชาย ครั้งนี้เป็นเรื่องจริง ข้าไม่ได้หลอกท่าน หมาป่ากำลังมาไล่ต้อนแกะ พวกมันกำลังจะจับแกะไปกินเป็นอาหาร ท่านเชื่อข้าเถอะนะ ครั้งนี้สาบานว่าพูดจริง
เจ้าก็วิ่งไปแล้วส่งเสียงดังๆ ประเดี๋ยวพวกหมาป่าได้ยินมันก็วิ่งหนีเจ้าไปเองนั่นแหละ เชอะ
นี่นี่ออกไปให้พ้นนะเจ้าพวกหมาป่า อย่ามาทำร้ายแกะของฉันนะ
แกะ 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 เจ้าหนูเจ้าคิดว่าจะทำอะไรพวกข้าได้อย่างนั้นหรือข้าแข็งแรงปราดเปรียววิ่งเร็วกว่าเจ้าและพวกแกะเหล่านี้เยอะ
นี่แน่นี่แน่ออกไปดีๆซะเถอะเจ้าหมาป่าวายร้ายเฮ้ยเอ๊ะเฮ้ย
เอ็ง โอ้ยข้าเจ็บแล้วนะเจ้าไม่คิดยอมแพ้ดีๆใช่ไหม ถ้างั้นข้าเปลี่ยนใจมากินเจ้าแทนพวกแกะเหล่านี้ดีกว่าเนื้อของเจ้าน่าจะอร่อยกว่าเยอะเลย <laughs>
อย่านะอย่านะเจ้าหมาป่าอย่ามายุ่งกับข้าออกไปไกลๆตัวข้านะแง่ ช่วยด้วยทุกคนช่วยข้าด้วยพี่กระต่ายพาเปาเปาออกไปหน่อยไม่อยากอยู่ในนี้แล้ว
<laughs> พวกแกะจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ครับ พี่กระต่าย <laughs> เปาเปาเสียใจ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเปาเปา มีชาวบ้านมาไล่หมาป่าไปแล้วจ้ะ แต่ทีนี้เปาเปาเข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าการโกหกมันมีผลเสียอย่างไรต่อตัวเอง ถ้าตัวเราพูดโกหกเป็นประจำจนชิน เมื่อถึงคราวที่เราพูดความจริง หรือต้องการความช่วยเหลือ ก็จะไม่มีใครเชื่อเรา ดังเช่นเรื่องราวในนิทานที่เปาเปาเข้าไปไงล่ะจ๊ะ เปาเปาสัญญาเลยครับ ว่าจะเป็นเด็กดี ไม่พูดจาโกหกที่ไม่เป็นความจริง เปาเปาขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ พี่กระต่าย แล้วเราเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
Amarin Tiwi.